สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณย่าพาชิมนะคะ วันนี้คุณย่าจะชวนมาทำสมูทตี้ค่ะ เป็นสมูทตี้มะม่วงนะคะ เอ๊ะจะเอาลูกไหนดีนะ ช่วยเลือกให้คุณย่าหน่อยสิคะ ว่าคุณย่าจะเอามะม่วงลูกไหนดี แต่ถ้าเป็นลูกนี้แล้วเราก็คุณย่าจะทำยังไงดีคะ คุณย่าจะทานกับใครล่ะคะ จะทานหมดไหมเนี่ย ดูสิคะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบความใหญ่ของเขาให้ดูนะคะ คุณย่าก็ไม่รู้จักค่ะว่าเป็นพันธุ์อะไรอะนะคะ ดูสิคะ เอาลูกไหนกันดีล่ะคะ ที่จะทำสมูทตี้สักหนึ่งแก้วอะนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นชัดกันไหมคะ แต่คุณย่าว่าลูกนี้น่าจะเหมาะกว่าคุณย่ามากกว่านะคะ แต่ถ้าลูกนี้นะคะ คงจะทานกันทั่วโลกเลยละค่ะ คุณย่าทานไม่หมดนะคะ งั้นวันนี้เราทำลูกนี้กันดีกว่านะคะ อันนี้คือมะม่วงมหาชนกนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่มีไฟเบอร์และเส้นใยเยอะมากๆเลยอะค่ะ มะม่วงพันธุ์อื่นๆนะคะ จะสู้พันธุ์มหาชนกไม่ได้เลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่ชอบทานผลไม้นะคะ หรือว่าเป็นคนท้องผูกนะคะ ถ้าทานเส้นใยของมะม่วงพันธุ์มหาชนกแล้วก็จะดีมากๆต่อลำไส้นะคะ ลองหามารับประทานกันดูนะคะ แต่คุณย่าก็จะทำเป็นสมูทตี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะมะม่วงที่บ้านคุณย่าเองนะคะ ส่วนลูกนี้ค่ะ ประมาณกิโลกว่าๆนะคะ ต่อหนึ่งลูกกันนะคะ ลูกนี้ค่ะ คุณย่าก็ห่อไว้นะคะ ทำกันเลยดีกว่านะคะ อื่นนะคะ คุณย่าก็จะนะคะใส่ลงไปในโถปั่นค่ะ ดื่มแล้วจะดีต่อสุขภาพนะคะ จะดีต่อสุขภาพของเรามากๆเลยค่ะ เราก็จะนำมะม่วงนะคะ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยค่ะ เรามาดื่ม และคุณย่าก็จะปอกมะม่วงพันธุ์มหาชนกไว้นะคะ1ลูกค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ คุณย่าปอกไว้นะคะ สีสันสวยงามเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วคุณย่าก็นำใส่ในโถเลยนะคะ ใส่ลงไปในโถค่ะ มะนาวไป2ช้อนชาค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะคะ เราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะเราจะดูแลสุขภาพค่ะ ใส่นมสดลงไปนะคะ เราใส่นมสดลงไป 30 ml ค่ะ เนี่ยค่ะนะคะ คุณย่าก็จะเทนมสดลงไปเลยค่ะ น้ำแข็งลงไปเลยนะคะ ผงปั่นลงไปด้วยนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ดื่มสมูทตี้ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายกันดีกว่านะคะ เราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ และเราก็ไม่ใส่น้ำผึ้งอะไรลงไปเลย เราจะใช้แค่นมเท่านั้นนะคะ เรียบร้อยลงแล้วนะคะ สมูทตี้ของคุณย่าก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็เตรียมเสิร์ฟเลยนะคะ มะม่วงพันธุ์นี้เป็นมะม่วงสายพันธุ์ที่ดูแลเรื่องลำไส้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สมูทตี้ของคุณย่าก็เสร็จลงเรียบร้อยแล้วค่ะ Mango สมูทตี้ค่ะ เรามาดื่มกันนะคะ เพื่อสุขภาพและลำไส้ของเรานะคะ เพราะมะม่วงพันธุ์นี้จะมีเส้นใยสูงมากๆค่ะกับทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ คุณย่าก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปของคุณย่าแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ ดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เรามาดื่ม Mango สมูทตี้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายกันเลยนะคะ